ใจหายไม่คิดว่าจะเลิกกัน ใจหายไม่คิดว่าจะเลิกกัน เชียร์ ฑิฆัมพรตัดสินใจลดสถานะเหลือเพื่อนหลังมีข่าวลือ อีกหนึ่งคู่รักที่ครองรักกันมานานจนถูกจับตาข่าวดีเรื่องแต่งงานสำหรับนางเอกดังเชียร์ ฑิฆัมพรและหวานใจนอกวงการนักธุรกิจชื่อดังไฮโซบิ๊กธนพลเบญจรงคุณจนกระทั่งทั้งคู่เจอข่าวลือรักระหองระแหงบ้างก็ลือว่าเลิกกันแล้ว จนกระทั่งล่าสุดพิธีกรสาวชื่อดังบูมสุภาพรับพูดในรายการทัวร์มาลงว่าตอนนี้เชียร์บิ๊กตัดสินใจเลิกกันแล้วจริงๆเหลือเพียงแค่มิตรภาพที่ดีต่อกัน เรื่องนี้ชัดเจนแบบ 100% อย่างไรรายละเอียดมีอะไรบ้างรอฟังจากปากสาวเชียร์อีกครั้งนะคะ ก่อนหน้านี้ดาราสาวเชียร์ ฑิฆัมพรฤทธาอภินันท์และแฟนหนุ่มทายาทตระกูลดังบิ๊กธนพลเบญจรงคุณถูกโยงคู่รักมาเทเลิกเงียบฝ่ายหญิงไม่กดติดตามไอจีฝ่ายชายไร้รูปคู่เกือบ4 เดือน ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามีคู่รักคนบันเทิงสะบั้นความสัมพันธ์คู่ล่าสุดมาอีกแล้วกับปริศนาคำใบ้คู่รักส่อแววเลิกมาอีกครั้งหลังเพจดังโพสต์คู่รักมาเท unfollow กันอีกคู่หรือจะเลิกเงียบอีกแล้วทำเอาขาเผือกตาลุกวาวและพุ่งเป้าไปที่หลายคู่แต่ดูเหมือนว่าคู่ของดาราสาวเชียร์ ฑิฆัมพรฤทธาภินันท์กับแฟนไฮโซหนุ่มทายาทตระกูลดังบิ๊กธนพลเบญจรงคุณที่ถูกจับสังเกตว่าไร้รูปคู่มานานเกือบ4 เดือน หากย้อนกลับไปประมาณ2 สัปดาห์ที่แล้วเชียร์เพิ่งให้สัมภาษณ์กับ PPTV ถึงเรื่องความรักว่าฝ่ายชายยังคงดูแลดี โดยเฉพาะการตามรับตามส่งตลอดเมื่อตนเองต้องมารับบทบาทใหม่คือการเป็นผู้ประกาศข่าวส่วนใกล้จะถึงคิววิวาห์หรือยังเจ้าตัวบอกไม่ได้คุยเรื่องนี้กันจริงจังยังไม่รีบกันทั้งคู่ขอโฟกัสงานเป็นหลัก